คะ อย่าเขินเอาเอาเอาฉายา
อาฉายาที่คุณนิวตั้งให้นะคะ นักร้องแก้มแดงจุ๊บแจงแจงจัน
ครูนิวตั้ง เฮ้ยก่อน เอ่อ ชอบ ป้าแจงเอ่อรู้สึกยังไงบ้างคะที่เวลาเรามางานกันแล้ว แล้วความเป็นจริงอ่ะเขาควรมาถ่ายรูปกับหนูไม่ใช่ไปถ่ายกับป้าแจงเนี้ยค่ะ รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะ
อ๋ออะไรนะคะ เอ้า นี่เขาเขาอะหนูรู้เมื่อกี้เขาพูดว่าดีใจที่ได้อ่ะหนูหนูต่อได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าหนูเป็นแบบป้าหลานกับป้าแจงหนูรู้ว่าป้าแจงคิดยังไงป้าแจงกำลังจะพูดว่าดีใจค่ะที่แบบคนที่รักน้องต้นข้าวอ่ะมารักป้าแจง เพราะว่า ขออีกทีหนึ่ง
ก็ก็ป้าแจงอะเป็นคนร้องต้นข้าวอะ lip sync เขาก็ต้องถ่ายรูปกับป้าแจง
วันหลังนะ วันหลังนะหนูกลับบ้านหนูแบบเสียใจไม่ร้องแล้ว หนูลาออกให้คนอื่น ให้ป้าแจงร้องเดี๋ยวให้ย่านีขึ้นมาเต้น กับกับใครดี คุณนิว ให้คุณนิวขึ้นมาเต้นด้วย เดี๋ยว รับฟังเพลงเพราะๆต่ออีกสักหนึ่งบทเพลงค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ได้ยินเลย เพลง